สมาธิคือความสงบ พระศาสดาได้ทรงสอน เกี่ยวกับการปฏิบัติ ให้บ่อยๆให้มากๆดังคำในโพชฌงค์ว่า ภาวิตาพหุลีกตา ภาวนาคือการทำใจให้สงบนั้น ควรทำให้มากๆทำให้บ่อยๆ คำว่าทำให้มากทำให้บ่อยนั้น ต้องประกอบด้วยคือหนึ่ง ทำภาวนาสมาธิทุกครั้ง ต้องมีสติ ความระลึกได้ ประจำจิตอยู่เสมอ อย่าให้จิต ห่างไกลหรือเผลอจากสติ จิตจะต้องได้รับการควบคุม ของสติไว้เป็นนิจ เหมือนเด็กเล็ก ที่จะต้องได้รับการควบคุมจาก พี่เลี้ยง ผู้ปกครอง อยู่เสมอ ฉันใดจิตก็เหมือนกัน สติจึงเป็นธรรมอันสำคัญ ที่คอยดูแลคอยควบคุมไม่ให้เกิดความพลั้งเผลอ ถ้าสติไม่มั่นคง เราภาวนาไปพุทโธพุทโธไป ก็จะเกิดความเผลอ ที่เราเรียกว่าเผลอนั้น คือเพราะเป็นช่วงที่ขาดสติหรือสติอ่อน ช่วงที่ขาดสติหรือสติอ่อนนั้น จะทำให้จิตออกนอกแนวทาง คือนึกคิดเรื่องราวอื่นๆนอกจากพุทโธที่ภาวนานั้นออกไป เพราะฉะนั้นสติจึงเปรียบด้วยหลายอย่างเป็นต้นว่า เหมือนตาข่าย ที่คอยกั้นไว้ล้อมรอบ ต้องเป็นตาข่ายที่แข็งแรงไม่ผุ ไม่ยุ่ย ไม่ทะลุ ถ้าตาข่ายที่ผุยุ่ยทะลุ สิ่งที่อยู่ในตาข่ายก็ออกไปได้ ฉันใดจิตนี้ก็เหมือนกัน ถ้าสติอ่อนแอ จิตก็ออกนอกไปออกนอกแนวทาง นอกจากพุทโธ ไม่นึกถึงพุทโธ ไปไขว่คว้าอารมณ์อื่น ที่มิใช่พุทโธ สติกับจิตก็แยกทางกันไป ประการที่สอง การภาวนานั้นได้เคยแสดงมาแล้วว่า หลักเกณฑ์ในการภาวนานั้นไม่มีอะไรยุ่งยากปรากฏชัดเจน แต่การแก้อารมณ์ ที่จะให้อยู่ ในความสงบนั้น ต้องประกอบไปด้วยสติปัญญา และความสามารถ ความอดทน ความมีความพึงพอใจความตั้งใจของบุคคล ที่จะใช้สติปัญญาเข้าแก้ไขนั้น เหมือนเครื่องยนต์บริษัทเดียวกันยี่ห้อเดียวกันขนาดเดียวกัน เกิดความเสียขึ้นเครื่องยนต์ไม่ติด ช่างที่มาแก้ไขเครื่องยนต์ ก็จะต้องดูว่าเครื่องยนต์เครื่องนี้อะไรบกพร่อง บกพร่องตรงไหนจึงไม่ติด เมื่อแก้เครื่องนี้ติดแล้วอีกเครื่องหนึ่ง ก็ต้องใช้สติปัญญาดูว่าเครื่องนี้เสียเหมือนเครื่องก่อนหรือไม่ ถ้า เครื่องยนต์อีกเครื่องหนึ่งไม่ได้เสียแบบก่อนแต่ไปแก้แบบเดียวกัน ก็จะไม่สามารถให้เครื่องยนต์จิตติดได้ จิตที่ไม่สงบ ของแต่ละคน บางทีถูกนิวรณ์บางข้อ ครอบงำต่างกัน แต่ละคนจึงต้องใช้สติปัญญาของตัวเอง ดู ความมัวหมองของจิตว่าเกิดจากอะไร ควรแก้ไขอย่างไร ควรทำอย่างไร ตรงนี้ต้องใช้ปัญญา ความเฉลียวฉลาด ซึ่งสามารถจะยกธรรมะ มาแก้ไขวาระของจิต ให้รู้ว่า อารมณ์ที่มัวหมองไม่สงบนั้น เพราะกามฉันท์ หรือพยาบาท หรือถีนมิทะ หรืออุทธัจจะหรือวิจิกิจฉาอันเป็นนิวรณ์ เพราะนิวรณ์ทั้งห้านั้นไม่ได้เกิดขึ้นทีเดียวทั้งห้าข้อ เกิดขึ้นแต่ละข้อแต่อย่างหนึ่งอย่างใด จิตก็มัวหมองได้ง่าย เพราะฉะนั้นจึงต้องอาศัยปัญญา ความเฉลียวฉลาดในการแก้ไขวาระจิตของตน ประการที่สาม จะต้องมีความเพียรอย่างต่อเนื่อง ซึ่งได้ในคำว่าภาวิตาภาหุลีกตา ความเพียรที่ต่อเนื่องนั้นไม่ใช่ว่าจะต้องนั่งอยู่ตลอดไป จะนั่งก็ดี นั่งพับเพียบก็ดีนั่งขัดสมาธิก็ดี หรือจะยืนก็ดีจะเดินก็ดี จะนั่งในอริยบทอื่นก็ดี มีสติ คอยรู้อยู่เสมอว่าขณะนี้เรานั่งนึกถึงพุทโธ ขณะนี้เราเดินจงกรมนึกถึงพุทโธ ขณะนี้เราทำการงานอื่นมีดูหนังสือท่องหนังสือเป็นต้น มีสติดูอยู่กับงานที่ทำนั้น ไม่ปล่อยให้เกิดความเลื่อนลอยไป ถ้าปล่อยให้จิตเลื่อนลอยไปตามอารมณ์ แม้ตาจะดูหนังสือปากอ่านหนังสือ แต่ความรู้ความเข้าใจให้เกิดความลึกซึ้งเข้าใจถูกต้อง ย่อมเป็นไปได้โดยยาก จึงต้องควบคุม สติ ให้ต่อเนื่องด้วยความที่มีความภาคเพียรพยายาม ความภาคเพียรพยายามนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่แพ้ข้ออื่น เพราะพระพุทธเจ้าสอนไว้ว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลที่จะล่วงทุกข์ได้ก็เพราะความเพียร ความเพียรนี้ ประกอบไปด้วย ธรรมะสี่ประการ คือหนึ่งฉันทะ ความพึงพอใจในหน้าที่การงานนั้น สองวิริยะไม่ท้อถอยแม้มีอุปสรรค มุ่งหน้าแก้ไขดำเนินกิจอยู่เรื่อยไป สามจิตตะวิมังจิตตะ เอาใจฝักใฝ่ ในการจดจ่อของจิตนั้นเช่น เพ่งดูจิตที่นึกว่าพุทโธพุทโธ ให้อยู่ในจุดเดียวหาจุดที่จิตนึกว่าพุทโธให้พบ พบแล้วมีสติดูอยู่ตรงนั้น เหมือนกับนายช่าง ที่เวลาที่จะประกบไม้เครื่องเรือน เขาต้องเล็งดูเส้น เล็งดูดิ่ง แห่งความตรง มิให้เคลื่อนคลาดฉันใด จิตที่จดจ่อ ตั้งตรงอยู่กับคำอยู่กับจุดที่ภาวนานั้น จะเป็นเหตุให้เกิดความสงบ สี่วิมังสา ความไตร่ตรองตริตรอง คือดูอารมณ์ ที่เราเพ่งพิจารณานั้น หยาบละเอียดอย่างไร และดูจริตของตน ที่ปฏิบัตินั้น เกิดผลง่ายยาก เป็นประการใด เหล่านี้เป็นต้นต้องอาศัย ความเป็นผู้มีปัญญา อันหนึ่ง ที่ท่านสอนไว้ในมหาสติปัฏฐานว่า จิตมีราคะก็รู้ จิตมีโทสะก็รู้ จิตมีโมหะก็รู้ จิตมี วิจิกิจฉาความลังเลก็รู้ เหล่านี้เป็นต้น กิริยาที่มีสติปัญญารู้ ความเป็นไปของจิต ตามที่เรารู้ได้นั่นแหละจะเป็นเหตุให้เกิดความสงบ ถ้าหากว่าไม่สามารถจะรู้จิตได้ เช่นไม่สงบเพราะอะไร เหล่านี้เป็นต้นจะไม่มีโอกาสแก้ไข เหมือนช่างแต่งเครื่องยนต์ ที่ไม่รู้ว่ามันเสียตรงไหน ก็ไม่สามารถที่จะทำให้มันเดินตามปกติได้ฉันใด จิตนี้ก็เหมือนกันวิมังสาเป็นตัวปัญญา เป็นตัวเฉลียวฉลาด ซึ่งจะสามารถ ตัดอารมณ์ของกิเลสต่างๆรู้จักส่วนต่างๆว่าควรไม่ควร เป็นธรรมวิจยะคือความสอดส่องธรรม ว่าสิ่งใดควรเลือกเก็บไว้ สิ่งใดควรปล่อยไป สิ่งใดควรละเสีย สิ่งใดควรเก็บไว้เป็นอารมณ์ เพราะสิ่งที่เข้าสิ่งต่างๆที่เข้ามาเป็นอารมณ์นั้น ถึงแม้เราจะนึกถึงพุทโธ ว่าดีที่สุดแล้ว แต่สิ่งที่จะตามมากับพุทโธอยู่เบื้องหลัง แอบบังพุทโธอยู่ พอสติเผลอหน่อยหนึ่ง ก็ออกมาอยู่หน้าพุทโธได้ ไม่ว่าจะเป็นอาการทางกายเช่นความปวดเมื่อย หรืออาการง่วงเหงาหานอน และอื่นๆเป็นต้น ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา การประกอบความเพียรให้เกิดมีขึ้น ก็จะสำเร็จได้ พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนว่าภาวิตาปหุลีกตา พึง ภาวนาให้มากๆในการทำสมาธิ แต่ก็อย่าลืมว่า ภาวนาให้มากนั้น ต้องมีสติ คอยควบคุมอยู่เสมออย่าพลั้งเผลอ มิใช่ท่องแต่คำว่าพุทโธพุทโธแล้วไม่มีสติ จิตก็จะสงบไม่ได้ ความที่จิตจะสงบได้จึงต้องมีสติ มีความเพียรมีปัญญาแก้ไข ปฏิบัติให้ได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยความฉลาด <coughs> บุคคลผู้มีความฉลาด จึงสามารถขจัด สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ ออกไปได้ และเก็บ สิ่งที่เป็นประโยชน์มาใช้ให้เกิดประโยชน์ขึ้นได้โดยง่าย ความสงบก็จะเกิดขึ้น อาการเหล่านี้ขึ้นอยู่กับในตัวของเรา โดยใช้ความรู้ความสามารถที่พระศาสดาสอนไว้ ที่ครูบาอาจารย์นำมาแนะนำ ให้เราเกิดสติปัญญาแก้ไข จิตใจของเราเองเพราะจิตของเราเวลานี้นึกถึงอะไร คนอื่นไม่มีใครรู้ดีเท่ากับตัวของเรา มีความรู้สึกอย่างไร คนอื่นไม่มีความรู้ดีเท่ากับตัวของเรา การแก้ไขจึงต้อง อาศัยธรรมะ ของพระพุทธเจ้า แล้วนำธรรมะนั้นมาแก้ไขตัวของเราเอง ให้พ้นจากอำนาจของนิวรณ์ ให้ตั้งอยู่กับความสงบได้ สิ่งเหล่านี้ต้องใช้ความสามารถของตน ในความละเอียดรอบคอบต่างๆดังกล่าวมา เพราะฉะนั้นการภาวนาทุกครั้ง ต้องมีสติ มีปัญญา มีความตั้งมั่น มีความเพียร ให้เหมาะสมกับความเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ก็จะเกิดผลคือความสงบได้ เพราะความสงบสมาธิ หรือไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญา ย่อมเกิดมีได้ด้วยกันทุกๆคน พระศาสดาจึงทรงสั่งสอนไว้ ศีลสมาธิปัญญาไม่ใช่สิ่งสุดวิสัยของมนุษย์ ศีลสมาธิปัญญาเป็นหนทางที่ดีที่ประเสริฐของมนุษย์ ทำให้เป็นคนดีพ้นจากความชั่ว ทำให้เป็นคนดี ทำให้เป็นอริยชนเหนือกว่าคนดี ทำให้พ้นจากกิเลสและกองทุกข์ในเป็นที่สุดดังกล่าวมา ดังนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจใช้สติปัญญาของตนให้รอบคอบ ภาวนาพุทโธพุทโธด้วยความมีสติ คัดเลือกอารมณ์คือพุทโธให้อยู่เป็นหนึ่ง ระวังคอยกางกั้นอารมณ์อื่น ไม่ให้เกิดขึ้นแทรกแซงพุทโธที่ภาวนา ปฏิบัติให้ต่อเนื่องไปจนเกิดความสงบให้เกิดความคล่องแคล่ว เมื่อความคล่องแคล่วเกิดมีขึ้นแล้วก็จะเกิดปัญญาหรือใช้ภูมิปัญญาต่อไป อันจะเป็นไปเพื่อ ขจัดกิเลสและกองทุกข์ตามคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าต่อไป